สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ zone4 TH นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ zone4 thailand นะครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับของวันฉลองปีใหม่นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับแล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังโอเคแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเซตของ Dark Avenger นะหรือจอมมารนะครับเป็นระดับ Ultimate เลยนะครับตัด top เลยนะครับติดสเปรย์ทุกชิ้นนะครับก็มี hit 7ชิ้นแล้วก็7ชิ้นแล้วก็อีก2ชิ้นก็จะเป็นฮิตในการจับนะครับ โอเคเรามาดูกันอันนี้ก็จะเป็นฮิตจับ นะ เป็นจิปแอคแท็กแล้วก็ฮิตยาวเลยฮิตฮิต ฮิตสเปย์ฮิตสเปย์ ฮิตสเปย์นะฮะ แล้วก็ฮิตสเปย์ แล้วก็มีจิ๊บนะ ตัดจับ แล้วก็ฮิต นะครับแล้วก็ฮิตหน้าก็คุ้มอยู่นะฮะ ขาดฮิต2ชิ้นคงไม่เป็นไรนะก็น่าจะเป็นเซตเดียวในเซิร์ฟตอนนี้นะครับที่ดีที่สุดนะครับเป็นจอมมาร Ultimate ที่ดีที่สุดนะเซิร์ฟนี้ตอนนี้นะ ที่ผมรู้นะโอเคบวก10ทั้งชุดนะครับรวมแก้วอ70 72ขึ้น นะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนลงดันผมขอใส่ฉายา สักหน่อยเนาะก่อนลง โอเค ขอยัดทานอสก่อน ทานอสอยู่ไหนโอเคยัดให้ครบ นะ แล้วก็ใส่อันนี้ส่วนเซตโจ๊กเกอร์ผมขายทิ้งไปแล้วครับเพราะว่าร้อนเงินครับ <laughs> ใส่เซตถูกๆไปก่อนโอเคดันมาได้5,700ก็ PVP ก็ตอนนี้คงจะไม่ได้เพราะว่าคนไปเที่ยวใหม่ปีใหม่กันหมดนะครับก็คงจะรีวิวได้แค่การลงดันซับนี่แหละ ไปลุยกัน ถ้าย้อนไปเมื่อสมัยก่อนนี่ก็เซตนี้นะครับเซิร์ฟโกลเด้นกับ No Limit สมัยก่อน ตัดท็อปนี่อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทถึง 15,000 นะครับ แพงเลยนะตอนนี้ถูกเกินนะครับในงบ 1,000 บาท รู้สึกว่าช่วงนี้เซิร์ฟมัน lag ๆนะครับเดี๋ยวต้องรอให้ทาง GM เขาแก้นะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนคนกลับมาเล่นเยอะแล้วมันรับคนไม่ไหวครับเครื่องเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีปัญหา โอเคเราไปดูการรีวิวกันต่อไม่พูดพากย์ทำเพลง โอเคครับ ก็บอสทีเดียวนะครับ 2 ตัวทั้งซับทั้ง โจ๊กเกอร์ตายทีเดียว โอเค ถ้าติดคลินะ โอเคสำหรับเซตนี้ในงบ 1,000 บาท โอเคครับ ก็ถ้าขายก็คงจะขาย น่าจะขายไม่เกิน 1,000 ครับ อาจจะขาย 800 อะไรอย่างงี้ครับ ถ้าใครสนใจจะไปดู status ก็มาดูได้ที่เพจ Yorch AllBlues นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์กับภาพไว้ให้นะครับ โอเค ขอช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้ติด ทำวิจัยกับช่วงนี้ติดฝึกสอนนะครับ เรียนครูก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมและกดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม